หลวงตากราบนมัสการครับผม
พรเจริญพร
ครับโอ้ผมหัวกะยางเข้ามาบ้านหัวก็มาเบิ่งโทรศัพท์เอาหลวงตาโทรมาตัวนี่
อ๋อ ว่ามันขับรถอยู่
บ่ครับอันก็ขับรถอยู่ครับหัวตาเข้ามาฮอดบ้าน
เขาพัก
ครับ พอดีมากินข้าวเที่ยงก็ได้เบิ่งโทรศัพท์เอาหลวงตาโทรหาตัวนี่
ลมแห้งอ๋อลมแห้งบนนี้
บ่โอ้อยู่พี่ปัดบ่ล้มเด้อครับมื้อนี้
มา ลมมา4-5 มื้อ ลมบัดมื้อบ่เศร้าจักเที่ย
บ่แม่น บ่แม่นลมอ้อยฝนบ่เนาะบัดทีนี้
ลมหนาว
บ่
มันก็สิมาพวกคน ลมบัดมื้อ 4-5 มื้อ ลมคักเนี่ย
อืม
แล้วเป็นไข้ก็ยังบดนี่ยังหอม3 อาทิตย์
โอ้คันได้ไข่บ่เซาง่ายนะครับ
น้ำมูกไหล บ่เศร้าหนาวมันบ่เศร้า
ครับ
ไปมันหนาวโดนเลย
เอาไปไข่ไปค้นก็ได้
พอวันนึงก็6 6 4 9 6 4 8เนาะ
โอ้ยพลาดตัวนึงครับ
หลักร้อยก็มา
ครับหลักร้อยก็มาแล้วหลักหน่วยก็มาแล้วขาดหลักสิบหลักสิบผิด คันบ่ซั่นล่ะจ๊ะเอ๋เลย
หลวงตาก็ไปจับลอตเตอรี่49 48หันหัวลง6
อืม
4 6นำ
โอ้ก็แสดงว่าโชคดีอยู่ตอนนี้48
ได้ใบหนึ่ง 48ตรงๆได้ใบหนึ่ง
อืม
ทุนหน่อยอะไรทั้งที่
<laughs> เอาตามนั่นก่อนแล้วครับหลวงตาครับ
ใบเดียวพอรอ
<laughs>
48ตรงๆ
โอ้มาแล้วมาแล้วดวงมาแล้วบัดที่นี่
ล่าง
ถือ
เริ่มมาแล้ว
ถือลอตเตอรี่ถือเลขแล้ว
อันหลวงตามีทุนเบ้าหน่อย5 ใบ
อืม
ยกมันได้30 ล้าน
ครับ มันนั่น สิแหละขยำเขาได้จ้าๆเราผัดทุนบ่มีเด้
ชุดมันนี่ตรงๆเลย
ขยำมีทุนผัดซื้อไปมาล้ามจานจ้า ผัดบ่โชคดี
งวดก่อนบ่กลับงวดนี้บ่มีทุน3 ใบรับลอตเตอรี่
ครับ ได้หน่อยใบซ้ำ
ว่าได้ใบหนึ่งพอ
อืม
ก็เครื่องใส่เขาไปเอามา
อืม
เพื่อไปไกล มันก็ฝันเนี่ยโต๊ะในโลจำได้ก็6446
ครับ
ฝันของไทยมัน กระต่ายกลายเป็นหมู หมูออกลูกทั้งแน่หน้าปลาเพียง
ใต้กลายเป็นหมูหมูบดออกลูกติ
หมูเป็นสี
ครับ
วิ่งสีรูดสีนนมา สีบนสีล่าง
ครับ
เลขร่วมลงกาทั้งบนทั้งล่าง
ว่านี่หลวงตาฝันจังไดครับ
ว่านี่มัน ฝันแต่สัตว์มันฝันขอรอเฉลย
อืม
ฝันตองว่าก็ไปใส่เบ็ดกับผู้หญิง ใส่เบ็ดไปเข็น ปลาบ่มีหัวก็มี
อืม
หัวปลาบ่มีหากับหกบ่มี เบ็ดก็เจ็ดผู้เฒ่าเก้าผู้หญิงสี่น้ำหนึ่ง <laughs> มันทันได้สัตว์ดอกฝัน
ครับเอาแตะเก่าอั่นหลวงตาฝันคันว่าได้ไปใส่เบ็ดมันออกตัวใดเนาะงวดนั้น ฝันว่าผู้ชายใส่เบ็ดไหมครับ
เป็นเหี้ย
อืม
52มันบ่สัตว์หลวงตาท่านได้จับ
ครับ เอามันซัดก้อนก็ได้สนะครับ
น้อยมันสัตว์ของฝัน
ครับ
วันนี้หลวงตาคำนวณหมดแล้ว
ครับเอาคำนวณก้อนก็ได้ครับ
คำนวณมันได้ก็ได้เก้าตัวโต
อืม
เก้ายังคือสิมาดูเสีย
เดือนเก้า
บนสองคู่ล่างสองคู่หรอก
ครับ
มันมี93 94
บนมี93กับ94บ่ครับ
สองตัวตัวนึง93 94กัน ผู้มักหันหัวลงก็63 64หันหัวจะเอา
93 94อืม
คันจับให้มันจะหลายตัวนะ
ครับ
ผู้มักหันหัวลงก็เป็น63 64นั่นมัน
ครับ
ก็เจ้าหมุนหาเอามันจะหลายตัว93 94สองคู่ หลวงตาก็ มันเด่นที่94ดิ
อืมเดือนที่94บ่ครับ
แต่ว่าหลวงตาบ่มักมัก93
<laughs> เอามันมีสองหางหนึ่งดอก
เฮ้ย
ผู้ใดมักหางใดก็จัดไป
เอามันครบทั้งบนทั้งล่าง
ล่างได้ครับ
ล่างมันมี24บ่ตัวนึง
ล่างมี 24
24 กับ 35ล่าง
กับ35
24กับ35วงกลมที่53ไปเลย
วงกลมที่35นะบ่ครับ
53มากแค่ล่าง
มัน35 53กลับโตพร้อม ตัวนี้มักแฮง
จะไม่ก็มา53 35วงกลมที่93ระวังแต่มันตีลังกาหมุนหัวลง
ระวังมันตีลังกาหมุนหัวลงเป็น6เนาะครับเนาะ
เขียนหันขึ้นหันลง
ครับ
ก็เจ้าหมุนดอกมันสิหลายตัว เพราะถ้าเบิ้ลมัก99นี่เลยมัน
คันเบิ้ลนี่มัก99บ่ครับ
99 32 44อยู่ไหน
ถ้าเบิ้ล
99
ชอบ99
มันจิลัดตัว สองคู่ล่างสองคู่ก็เจ้า มันจิหลายตัว
แต่มันหลายคู่นะครับ
หลายตัวมันจับจุดบ่ได้ จับตัวเด่นตัวรองกันเน้นเลย ก็คือบ่สิก็แล้วไป เอาปันดีปันก็ ทุ่มทุ่มทุ่ม
<laughs> ฟันดีก็ทุ่มมาแล้วติ
มันปันเขาเรียกคำนวณ เดี๋ยวหลวงตารอปันกัน หลวงตาปันกัน
ครับ
บ่เขาปันกับเขาคำนวณจังซี่
บ่เขาหนึ่งเขาหนึ่งไข่นะครับหลวงตาครับ
หลวงตาได้ฝันชัดๆกันจับใส่ ว่านี่ก็มีทุนนะ
ใครแน่มีทุนแล้วเนาะครับเนาะ ใครแน่ว่านี่มีทุนแล้ว
มีทุนก็จะร้อยคนร้อย <laughs> ว่าที่มา ปล่อยแห้งขึ้นเนี่ย ได้อีก สองสามงวด
เป็นเรื่องธรรมดาครับค่อยแห้งขึ้นแห้งขึ้นนะ
เฮาเล่นล่องๆไป มันเป็นร้อนทุ่มโดดเขาอุ้มน้ำ
<laughs>
เป็นน้องไว้บ่ของมัน
ครับ
ห่วงได้ทุนได้ฝันตรงๆจังๆโยนใส่ ตามฝันประกาศนะ ฝันมันแบบผู้หญิงมานอนนำฝันเปียกๆคอรอทีเลย
อืม
หลวงตาท่านได้จับมันท่านได้ซับ ผู้เฒ่าก็เก้าผู้หญิงก็สี่มา
ครับ
เอาเลขคำนวณ หลวงตาท่านได้จับเนาะรอมัน ทำฝัน ได้เก้าตัวเก้ามันก็สิมา
เฮ็ดไปจั่งใดก็ได้เก้าคือเก้าหั่นบ่ครับ ว่าก็เน้นเก้านี่ละคือละอันคันเป็นเบิ้ลก็เบิ้ล99
สี่แปดแล้วมันขึ้นเป็น994 เรียบ
ก็บ่แน่ครับ อาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับ
ว่ามักสามอีกแล้วหลวงตา
แต่ว่าหลวงตามัก3บ่ครับล่าง35บน93เนาะครับ
สามบท
5 3 5 5 3 9 3 3 9
สูตรที่เคยมามันก็94บ่มัก
อืมบ่มักโตมันเคยมา มักโตบ่เคยมา
ตัวมันออก คันออกแล้วหลวงตาบ่เคยมัก
ครับเอา
โอ้ตามเชื่อ
เอา <coughs> ครับ เอาก็ ขอบคุณหลวงตาหลายๆนะครับเด้องวดนี้ให้ FC เพิ่นโชคดีนำเด้อนะครับเด้อ
เออ
ครับ
คนเอ้ย
ครับผมครับผมกราบนมัสการครับผม
พรเจริญพร
อ่ะหลวงตาจ้อยเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะเนาะครับเนาะข้างบนนี่เพิ่นให้เด่นเก้านะครับมี93 94คันเบิ้ลสิเป็น99เด้อครับเด้อส่วนล่างนี่เพิ่นให้24กับ35เพิ่นชอบหลายคือ3553นะครับ ข้างบนเพิ่นก็เน้น93 39แต่ว่าโตมักนี่มักอยู่ไอ้โต มักนี่94แต่ว่าเพิ่นบ่อยากซื้อเพิ่นว่า นะครับนี่เป็นงวดของวันที่16กุมภาพันธ์2569ครับผม เอาขอให้พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีอยู่ดีไม่แห้ง สุผู้สุคนครับเดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ